สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ เรา จะมา รีวิว6ดาวตัวแรกของพวกเรานะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วนะฮะ ขอฟีดก่อน มีตัวหนึ่งที่ไม่ต้องการ ตัวนี้ โอเค มา รีวิวกันครับผม เอาเลย ทุกคนครับ ผมลืมกด ไปต่อ ผมลืมกดถ่ายเยี่ยม เอานะครับผม นี่350เพิ่ม damage 51โอเค77นะครับผม โอเค เอาต่อไปเรื่อยๆเลย นี่นะครับทุกคน damage 700นู ทุกคนผมบอกเลยตัวนี้โหดมาก ทุกคนคงจะดูไม่ทันใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูอีกรอบ เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคนตรงนี้ถึงไหมอะ ตรงนี้น่าจะถึงนะ ลองดูดิ ถึงหรือเปล่าไม่ถึง เราต้องวางตรงไหนถึงจะ โก้ตรงนี้นะครับทุกคน damage 350ต่อไปนะครับ77ต่อไปนะครับ90ต่อไป60เพิ่มได้ดีมากนะครับ แถม วงกว้าง แถม damage ยังแรงกว่าโบลี่อีกนะครับ โบลี่เวล60 damage ยังไม่ถึงนะ ดีกว่าโบลี่เห็นได้ชัดเลย นี่ ปล่อยบอลยักษ์นะ ปิว วงกว้างเกือบเท่าโกจิต้า และโหดกว่าโกจิต้าผมว่านะผมว่าดีกว่าโกจิต้าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ผมว่าตัวนี้ตัวเดียวก็คงผ่านนะ ง่ายมากผมมีตัวนี้ เกินไปเกินไป ตัวนี้ดีมากนะทุกคนผมแนะนำให้หาทำ ทุกคนหาทำนะ แบบ พอท้ายๆอ่ะ ให้อัพ500ให้อัพน้อยๆนะครับตัวนี้มันให้อัพน้อยๆแล้วก็ damage เยอะๆนะครับผม damage เริ่มต้นเข้า10แล้วอ่ะทุกคนลองคิดสภาพดิ ขอวางอีกตัวนะ อีกตัวอยู่ตรงนี้ นี่นะ90เลยนะผม นี่350นี่141แล้วนะครับต่อไปอัพ500นี่ครับ219ต่อไปก็500อีกครั้งนะครับผม นี่ครับ309ต่อไป600อ่ะ406นะครับ โคตร easy อะครับ นี่มันปรมาจารย์แห่งความโชคดี ต่อไปนะผม เพิ่ม damage 100นู่นนี่ทุกคน damage 535แล้วนะ ถือว่าโบลี่ไร้ประโยชน์ไปเลยนะครับพอมีตัวนี้นะครับ แถมวงกว้างกว่าโบลี่โดยเห็นได้ชัดนะดูวงกว้าง63ทุกคนดู อัพขั้นที่6 500เอง นี่อัพขั้นที่7ก็600เหมือนกัน ทุกคนมันเกินไป อย่า nerf นะผู้สร้างอย่า nerf ผมขอร้อง ถือว่าดีนะหาทำโดยด่วน ถ้าทุกคนได้ตัวนี้ถือว่าทุกคนจบเกม จริง ถ้าทุกคนหามินาโตะได้ผมก็จะ ทุกคนก็จะโหดเหี้ยม ผมว่าจะอีโวมินาโตะอยู่นะครับผมขาดมินาโตะอีกตัวหนึ่งนะครับ ดูสิครับทุกคน มันโหดเห็นได้ชัดเลย ผมจะวางอีกตัวนะ ผมว่าผ่านแน่นอนอ่ะ ตู้ตู้ ปล่อยบอลเลยลูกพ่อ อันแพ้มันแพ้โบลี่ในอนิเมะนะ แต่ในชีวิตแต่ในเกมเนี่ย ชนะโบลี่ นะ โอเค วางอีกตัวก็ยังได้น่าจะได้นะดูเอฟเฟกต์ก็สวยแล้วอะดูหางกระดิกได้ด้วย เฮ้ยวางไม่ได้เหรอ อ๋อมันเป็นพื้นที่ไอ้นั่น นี่นะ ทุกคนอัพค่าง่ายมากซึ่งต้องใช้เงินน้อยมากอะทุกคน มันดีมากครับทุกคนหาทำนะตัวนี้นะครับผมดีมากๆเห็นไหมอัพขั้นที่3 309เนี่ย แถมเงินอัพน้อยมาก แล้วผมมองไม่เห็นแล้ว ทุกคนหาทำครับ ผมแนะนำนะ มันดีครับตัวนี้อ่ะ บอสมา บอสสไตล์ เอ้ ดีมากครับตัวนี้ ทุกคนครับ ตัวนี้ดีทุกคนต้องหาทำนะ Golden feezer ปู โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวพอสมควรแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย